แม่ก็บ่ได้เมื่อเยี่ยมเพื่อนแต่โดนแล้ว อ่าเตอป้าหลินได้ใดเด็กคือมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่บัดนี้ เฮ็ดจังได้อันนี้นะ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิม อ่าเปิดคลิปมานี่เนาะอยู่ในบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยกำลังสิเตรียมตัวไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย สองสาวเพิ่นสบายดีป้าลุงในลูกละ
สบายดี
มินตา มินตา พี่พี่ป้าลุงอยู่ทางนี้
แก่
สบายดีป้าลุงนะ
ไอ้จ้า
พี่ป้าลุงสบายดีเฮ้เห็นแต่ตา <laughs> สบายดีเฮ้ยเฮ้ยให้นมมือดูไหวมือบ้าง
ดุแต่
ถูจ้า แล่จ้ามาพี่บ่ไปว่าโรงเรียนนะป้ามานี่ กำลังสิพากันนาเกียมไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังเศร้าอยู่ตอนนี้ก็ได้ อ่ามื้อนี้แยกย้ายกัน กับอนาทางอนา มินตากับพ่อเพิ่นแต่เก่าเพิ่นไปน้ำกันมื้อนี้เซ็งมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยสิเอาเพิ่นไปโรงเรียนนำมื้อนี้ <laughs> มินตาเพิ่นอยากไปอยากไปโรงเรียน
มัม
ได้
มัม
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย แดดกำลังออกตอนนี้อ้า เพิ่นเกียมเครื่องสิออกหน้าได้มื้อนี้ มันยังไม่เจ้าสาวไปหน้าอีกบ่ ไปเฮ็ดเตาอีก มันยังลูก
มัม
มินตาสิไปทางใดไปน้ำแม่หรือไปน้ำพ่อมานี่ เฮ้ พ่อสิไปนาแล้วกับกระบะคอยาว กระบะคอยาว รถไถนา รถไถนา ปะไปโรงเรียนปะ ไปปะ ไปย่าง ไปย่างไปโรงเรียน
ไป
ไป <laughs> ไปโรงเรียน <laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบายป้าลุง
ไปโรงเรียนบัดนี้
ตุ๊แต่
<laughs> ดีจ้าดีใจว่าสิได้ไปมื้อนี้ดีใจบ่มิน ดีใจบ่สิได้ไปโรงเรียนบ่นี่ ดีใจบ่ลูก ฮ่า ทางอันน่ะบ่น่าเพิ่นสิออกหน้าพี่น้องเอ้ย ไป อันนั้นเฮ้อไม้อยู่ในสวนแหละเนาะมันมันอันนั้นพี่น้องเอ้ย มันยังกองเดียวระดาษอยู่เนาะมันมันมันหลายฮะนะโมโหสิว่าจังไดยังติดบ่ได้บ่นี่ มับคอเลาะ รถไถก็มันเก่าเกินพี่น้องเลย จักจักปีแล้วนับบ่บ่คู่แล้วปีนี่ก็ได้ คิดอยากซื้อใหม่อยู่กะทุนยังบ่เพียงบ่พอพี่น้องเลย รถไถนี่ก็ได้มันมันเก่าสมควรแหละเนาะแต่ข้าวพอซื้อพี่น้องเอ้ยแต่ข้าวพอเราซื้อแต่ อ่าจักสิว่าจักปีนับบ่ถ้วนปีแล้วรถไถนี่ก็ได้ โอเคพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็พากันมาฮอดโรงเรียนเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วเนาะ อ่าอยู่ในบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ตีกระแลงเข้าห้องเทื่ออ่าเมื่อนี้เป็นเมื่อสอบเมื่อสุดท้ายพี่น้องเอ๋ย พาน้องๆนักเรียนสอบเมื่อสุดท้ายมื่อนี้สอบเสังประจำภาคเรียนที่หนึ่งเนาะ ของโรงเรียนก็สี่อาณาทุกๆโรงเรียนพี่น้องเอ๋ยอยู่ในตัวเมืองอุทุมพรเนาะ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต นครไกรสอนพรหมวิหารพี่น้องเลย ก็สิประมาณนี้เนาะ อ่าก่อนเข้าห้องเรียนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด็กๆอ่านะเขาเจ้าลิ้นอ่านะ ลิ้นหมักปีก่อนพี่น้องเลย อ่าบ่ฮู้ว่า อ่าสิคือกันหรือบ่พี่น้องเลยเนาะกับสมัยก่อนสมัยแม่น้องมินตานี่ก็โอ้ยลิ้น อ่าอย่างกระติ้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้เขาเจ้ามักลิ้นมักบีนักเรียนอยู่ในห้องเรียนของพี่น้องมินตานี่เป็นช่วงของเพิ่นลิ้นนี่ก็ได้ นี่เด้พี่น้องเอ้ย โดย อ๋อสบายดีลูก
สบายดี
พากันเฮ็ดหยังอันนี้นะ ป้าลิ้นแนวใดเด้คือมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่บัดนี้ เฮ็ดจังไดอันนี้นะ ลิ้นแนวใดอันนี้นะ เฮ็ดให้ลงขุมมันบ่ หึ คือมีหลายคุมแท้สัน ฮะ คือมีสามคุมพุ่น เห็ดเห็ดจังได้เห็ดเห็ดทวิตเห็ดเบิ้งเห็ดที่แรกเบิ้ง อ๋อเอาคือลงคุมนั่นอีกแล้วบัดนี้ เบิ่งเด้อมิน อึ๊บ
แตก
ฮะแตกบ่แบบนั้นน่ะ โอ้ <laughs>
ไป
ปุ่นกลุ่มนั่นก็ได้ พี่น้องเลย ม่วนบ่แบบนี้นะม่วนบ่ คันผู้ใดแพ้อะไรเฮ็ดยังได้นี่นะน้องเมย์ บ่ลูก ได้เคาะเคาะหยัง เคาะเข้า <laughs> ผู้ใดชนะสิบ่เจ็บเข่าตลอดบ่ซั่นน่ะ ผู้ใดแพ้หะนะ เออเพจจังได้บัดนี้ โอ้แม่นแท้นี่ <laughs> เก่งเก่งน้องเมย์นี่ พุ่นกลุ่มนั่นก็ได้
โอ้ โอ้ยแดดบ้าบูโซดากะ
ไปเบิ่งกลุ่มน้องพ่อน้องลอยกัน ทางนั้นน่ะเตะบานได้พี่น้องเลยก่อนเข้าห้อง ป้ามีแต่กลุ่มหมักบีทั้งนั้นน่ะนี่ อันนี้ก็สองคน สบายดีลูก
สบายดี
อ๋อลิ้นหมักบีอีกแล้วอันนี้ก็ได้ อ่าสุดจะเอิ้นว่าเอิ้นว่าลิ้นหยังก็ลูกอันนี้นะ
หมักบี
ลิ้นหมักบี ลิ้นจังได้ผู้ใดจังได้เหตุจังงานสนะเหตุจังได้อันนี้นะ ชนะแล้วบ่แบบน่ะ
ยัง
ยัง ต้องได้ลงคุมอีก โอ้ หุ่นพี่น้องเลย <laughs> นั่น
อยู่เร็ว กินรถ กินน้ำแน่ บ้า ไอ้ไม่ตกบรินบ้า
ใส่น้องพลอยคนได้เป็นน้องพลอย น้องพลอยบ่จ้ะ แล้วมันลืมเลยเลย
ที่หนึ่งเด้อเอ้ย
ใหญ่เลยได้พี่น้องเลยน้องพลอยน้องลอย ไม่ได้เมื่อเยี่ยมเพื่อนเพื่อนแต่โดนแล้วเป็นจังใด เป็นจังได้ล่ะเขาวน้ำจ้ำปลายังคือเก่าอยู่บ่
มึงเป็นใครได้บอโดอีกตั้ง
ฮะ
เกา
ยังคือเก่ายังอยู่บ่หรือว่าเบิดแล้ว
ไม่ใช่ได้เบิดบอกยังอยู่
ยังอยู่
ไปมึง
แม่ก็ไม่ได้เมื่อเยี่ยมเพื่อนแต่โดนแล้ว อ่าเตอ
ได้ให้วอนวัด ไอ้นี่ต้องไม่ตาย
มาเบิ่งเด็กๆลินหมักบีพี่น้องเอ้ยมื่อนี้โมโหว่านักนักเขียนอยู่ทางฝั่งไทยเคยลินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ อันนี้แหละเป็นกิจกรรมของน้องๆเพื่อนเนาะก่อนเข้าห้องเรียน ก็จะจัดกลุ่มกันแล้วก็พากันลินแบบนี้พี่น้องเอ้ย ไอ้น้องชายกับเตะบาน ตีบาน พุ่นกลุ่มนั่นก็ได้ อ๋อ แต่ละกลุ่มนี่หมักวีทั้งนั้นเนาะ อ่ากลุ่มนี้ชนะอะไรเฮ็ดจังได้ชนะอะไร ฮะ อันผู้ผู้ผู้ชนะเฮ็ดจังได ฮะ
ชนะก็ได้หมักบี
ได้หมักบี โอ้สิบ่ได้ซื้อใหม่ได้เลยบ่หมักบีนี่ ช่วงนี้ถือว่าอันน่ะหมักบีนี่ขายดีได้นี่เนาะ จ้ะ พี่น้องเอ้ย ยังได้มินตา ฮะ ฮะ อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นต้นไม้บ่านี่โอ้ แต่ก็มีทางต่อได้ต้นไม้นี่ค่ะต้นจิกพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีหางต่อหางบอกไงนะ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อมื้อนี้ก็ได้แม่น้องมินตาก็บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เป็นมื้อเซ็งสุดท้ายเนาะมื้อสุดท้าย อ่าประจำภาคเที่ยงที่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเซ็งมื้อสุดท้ายมื้อนี้ กลุ่มนี้ได้เห็ดจังได้ลูก ลินบักบีคือกัน เอ้ย เอ๊บ น้องเกี้ยงโอ้ <laughs> แม่นแท้นี่แตบเลย อึม <laughs> นั่น อ่า ม่วนบ่ม่วนบ่ ม่วนเออคุณพี่น้องเอ้ยกลุ่มนั่นก็ได้ ก็เป็นความสุขของน้องๆนักเรียนเพิ่นเนาะ ก็คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยทุกคนเลยแต่ว่าแม่น้องมินตาเฮียนแต่ก่อนน่ะก็อยู่โรงเรียนหลังนี้แต่ว่ามันเป็นป่าเบิดแถวนี้เนาะแต่ก่อนนะ ถือยัง ถือยัง คุณ กิจกรรมของน้องๆนักเรียนเพิ่นก่อนเข้าห้องพูนในน้องชายพากันเตะบอลพี่น้องเอ้ยเตะบานอยู่เนาะ อ่า ปีนี้นะเบิดไปสองลูกแล้วพี่น้องเอ้ยหมักบานนี่ก็ได้ เบิดไปสองลูกเนาะก็เป็นทางอนาผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอามาให้ตั้งแต่ อ่าต้นต้นปีพุ่นเนาะ ทางลุงศักดิ์เพิ่นมาแต่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมาแต่ต่างประเทศเนาะ อ่าลุงศักดิ์มาแต่ทางประเทศแคนาดาตั้งแต่ต้นปีพุ่นละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้เอาอุปกรณ์กีฬาเนาะลงมา อ่ามอบให้ ใช้สิปีนต้นไม้อีกว่านะ มินตา <laughs> เออ อยู่กับอานาเด็กๆพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งอานาน้องๆนักเรียนเพิ่นเล่นหมากบี <laughs> ยามเช้าๆเนาะก่อนเข้าห้องเรียน ก็เป็นความสุขของน้องๆนักเรียนเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ คิดเห็นตอนสมัย อ่าเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ๋ย ก็ นักเรียนอยู่ตามชนบทก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเลยเขาเจ้าก็สิเล่น อ่าตามภาษาของเด็กๆเนาะก่อนเข้าห้องสบายดีสบายดีป้าลุงก่อนมินตา มินตามาเฝ้าห้องเซ็งเด้อมานี่ มายามห้องเซ็งมายามห้องเซ็งพี่น้องเลย เมื่อสุดท้าย ประจำห้อง เป็นจังได้ยากบ่
ยากยากแม่ละรถถีบคันหนึ่งประกอบวิทยาการ
<laughs> คิดหนักเพิ่นว่ะ ยามห้องเซ็งพี่น้องเอ้ยมายังบัดนี้เอาเอาเอาอย่าหยอกกันลูกละ
ฮะ
อย่าหยอกกันมาบายบายป้าลุงบัดนี้ มินตา
บาย
บายบาย
บาย
บายบายพากันมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เลิกโรงเรียนแล้วเนาะ อ่าตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยสิบสองโมงแล้วตอนนี้ก็ได้โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะอ่าเมื่อสุดท้ายของการสอบเสังพี่น้องเอ้ยอ่าน้องมินตาเพิ่นก็ไปโรงเรียนนำมานี่ <laughs> พอดีว่าพ่อเพิ่นน่ะออกไปหน้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไป อ่าเฮ็ดเตาถ่านอยู่หน้าทางมอนาเพิ่นก็ได้เนาะ อ่าไปเฮ้อไม้เฮ้อหยังอยู่สวนแหละทุกคนเลย ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เนาะขอให้ได้บุญหลายๆเด้อทุกคนเลยตลอดปีใหม่ขอให้มีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงเบิร์ดสุขุสุคนเอาไว้พบไว้พ้อกันอีกต่อไปในคลิปหน้าพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี